สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่อ่านแล้วอ่านเล่าวันนี้นะคะ เราไม่ได้จะมาชวนทุกคนนะคะ อ่านหนังสืออย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าหนังสือที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต เราก็เลยอยากที่จะมาแชร์ในมุมของเราเหมือนกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาพูดถึงชื่อหนังสือก่อนละกัน เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราจะพูดมันคือเรื่องนี้นะ นี่เลยชะดา Reasons to Stay Alive ค่ะของคุณแมตต์ แฮกนะคะ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหม แต่ว่าคนแปลคือคุณสิริกมลตาน้อยนะคะ หรือชื่อภาษาไทยนะคะ คือแด่เธอผู้แหลกสลาย คือเล่มนี้ค่ะคุณแมตต์เขาเป็นนักเขียนวรรณกรรมชาวอังกฤษที่มีโรคซึมเศร้าอยู่ในตัวเอง ต้องบอกว่าคุณแมทนะคะเขาไม่ได้กินยาในการรักษานะ แต่ว่าเขาใช้วิธีการอยู่ร่วมกันกับสิ่งสิ่งนั้นอ่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึง in detail ข้างในเนี่ย เราจะบอกก่อนว่าที่เราเลือกอ่านเล่มนี้วันนั้นนะเพราะว่าแฟนแนะนำหนึ่งแล้วก็สองคือตัวเราเองอะ ไปตรวจมาไม่นานนั้นนะคะ ว่าเราเป็นโรคแพนิคซึ่งเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีนะ ไม่ดียังไง ไม่ดีเพราะว่าพอเราไปเจอโรคปุ๊บอะเราก็เลยกลับมานั่งสังเกตตัวเองว่า ไออาการแพนิคที่เราเข้าใจว่าเราเพิ่งเป็นอะมันเพิ่งเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งไม่ใช่ทุกคน มันเป็นมาตั้งแต่แบบนานมากๆแล้วอะค่ะ คือปกติแล้วเวลาคนเราโมโหหรือใช้อารมณ์อะมันจะต้องแบบขึ้นสุดใช่ปะแล้วพอขึ้นสุดปุ๊บอะมันจะต้องแบบด่าแล้วก็เสียงแข็งอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่เป็น เราจะเป็นคนที่ถ้าเมื่อไหร่ที่โกรธมากๆโกรธจนขึ้นสุดแล้วจะแบบอยากด่าจนเสียงสั่นเสียงสั่นแล้วร้องไห้ แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยมาตลอดเว้ย จนเราแบบเฮ้ย มัน control ไม่ได้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยเนาะ แต่แค่เราไม่ได้มีเหตุการณ์ไหนที่มันมา trigger จนเรารู้สึกว่ามันกำเริบหนักมากๆนะคะ ทีนี้อ่ะ เราพูดแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อหลังจากที่เรารีวิวหนังสือจบนะอ่ะมา ก็คือตัวหนังสือเล่มนี้ค่ะ Reasons to Stay Alive เล่มนี้เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ว่าฉันคือผู้ป่วยซึมเศร้าที่มีโรควิตกกังวลนะแทรกซ้อนด้วย คุณแม่นะคะได้เขียนเอาไว้ในมุมของการเป็นคนป่วยที่พยายามจะหายได้ด้วยตัวเองนะ อันนี้คือสิ่งที่เราเข้าใจ แล้วก็เขาเลือกที่จะไม่กินยา อันนี้เราว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ทำได้ แต่มันอยู่กับว่าเรา handle กับมัน แล้วมันไม่ได้ไปกระทบคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในเล่มนี้ค่ะ เขาได้พูดถึงแฟนเขา พูดถึงครอบครัวพ่อกับแม่ของเขา พูดถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญ รวมไปถึงมีการบอกถึงอาการนะคะ ที่เป็นซึมเศร้า เป็นแบบสั้นๆนะคะ แล้วก็ เล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าเทคไม่เยอะเลยให้ดู จะเปิดยังไงดี นี่ก็คือเทคมันแบบมันบางอันมันน้อยมากนะคะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น นี่อันที่น้อยๆเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นผ่านตาเดี๋ยวแป๊บนึง คือมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็เราคิดว่าเป็นนี่อันนี้เลย เห็นไหมว่า มันสั้นมากอย่างอันเนี้ยค่ะเขาพูดว่าสิ่งที่คิดเมื่อมีอาการแพนิคครั้งแรก ตอนที่ฉันอ่านอะฉันแบบ เฮ้ยติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกนะคะ มีทั้งหมด10ข้อ อันนี้เราพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะก็คืออันที่เรารู้สึกว่าเราเป็นด้วยนะ ก็คือ 1ทุกอย่างจะแย่ลง อันนี้ฉันชอบรู้สึก 2คือ หัวใจมันเต้นเร็วจนเกินไป อันนี้เราไม่ได้อ่านคำเป๊ะๆนะทุกคน แต่เราแค่พูดถึงอาการที่เราเป็น อันที่3ก็คือ ฉันรู้สึกว่าฉันคิดเร็วจนเกินไป อันนี้มันคือสิ่งที่คนที่เป็นแพนิคอะเป็น และใน10ข้อเนี่ยฉันเป็นเกือบแบบทุกข้อแก มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันดูใช่เนาะ มันดูเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึง สิ่งที่คิดนะคะ เมื่อมีอาการแพนิคครั้งที่ 1000 อันนี้ก็คือเป็นอีกบทหนึ่งที่อยู่ต่อกันเนาะ อันนี้นะคะ คือครั้งแรกอะที่เราเป็นเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่ใช่ปะแปลกใหม่ไม่ใช่ดีนะ แต่ว่ามันคือความรู้สึกที่เรารู้เท่าทันตัวเอง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรามันเกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆฉันเป็น คือมันจะมีความรู้สึกว่า เอาอีกแล้ว มันมีความรู้สึกนี้กลับมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะมีความรู้สึกว่า มันแย่เหมือนเดิมเลยอ่ะมันใช่ มันความรู้สึกที่แบบมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่อยากเจอ เราก็เลยรู้สึกว่ามันแย่เหมือนเดิมเลย จน มีความรู้สึกสุดท้ายที่แก้วชอบในบทนี้มากคือเราจะต้องหายดี ซึ่งการหายดีอ่ะมันไม่ใช่ใช้เวลาแบบแค่แป๊บเดียวเนาะ ก็นั่นแหละ ก็เลยทำให้เราอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะค่อนข้างที่จะ อินไปกับเนื้อเรื่อง เพราะว่าเราค่อนข้างเข้าใจว่าคนที่เขาเป็นแพนิคอ่ะมันมีอาการแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงที่เรายกตัวอย่างให้ทุกคนได้ ก็คือจะเป็นในเรื่องของบทนี้ที่เราชอบ คือวิธีอยู่เคียงข้างผู้ป่วยโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลนี่เลย มันก็จะมี10ข้อเนาะ แต่ว่าเราขอพูดแค่ข้อเดียวละกัน สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆในการที่เราจะมาบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดว่าคนรอบตัวทุกคนนะคะ มีคนที่เป็นแพนิคหรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย อย่าพูดว่าตั้งสติหน่อย หรือว่าแบบให้มันร่าเริงเข้าไว้สิ เราต้องกลับมาสดชื่นสดใสสิ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดกับเขาแบบนั้นโดยที่เราไม่ได้มีวิธีการใด ๆ ที่มันดูน่าเชื่อถือได้อะมันจะดูเป็นเหมือนการเข้มงวดแล้วก็การกวดขันนะคะ เรา รักเขาจริงแต่ว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรอะให้คนที่เขาเป็นแพนิคอะดีขึ้น เพราะฉะนั้นแค่เรารู้สึกว่าเรารักเขาเฉยๆพอแล้ว แต่ไม่ต้องพยายามจะบอกว่าสดใสสิกลับมาสิเดี๋ยวก็ดีขึ้นสิอ่ะถ้าใครอยากรู้นะคะว่านอกเหนือจากทั้งหมดที่แก้วพูดไปนะคะ ในเล่มของ Reasons to Stay Alive นะคะ มีอะไรที่น่าสนใจอีก วิธีการที่คนรักของเขาอะเมื่ออยู่กับคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามากๆ อะไรคือสิ่งที่น่าสนใจนั่นเองไปอ่านได้ในเล่มนี้นะคะ ดีมากๆเลยทุกคน ที่เราพูดถึงเล่มนี้เพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่ามันมีบทที่มันพูดถึงแฟนของเขาใช่ไหมเราอะเองอะก็มีแฟนที่ต้องอยู่กับเราในโลกแบบ แพนิคอย่างเงี้ยต้องบอกว่าเราอะแบบนับถือใจของคนที่อยู่กับคนไข้แบบเนี้ยได้มากๆเลยนะเพราะว่าเรามันจะมีวันที่เราดีแล้วก็วันที่เราแย่แล้วก็วันที่เราอารมณ์สวิงไปหมดอะไรแบบเนี้ยซึ่งแฟนเราอะเขาจะพยายามแบบรับมือกับเราได้ในแบบที่เขาคิดว่าแบบนี้เราน่าจะโอเคซึ่งแบบเราต้องขอบคุณที่เขาพยายามที่จะเข้าใจว่าไอ้โรคแบบนี้มันไม่ใช่แบบว่าเป็นแล้วหายไม่ได้อะเราพยายามที่จะหายทุกวันทุกวันนะคะรวมไปถึงสิ่งที่เราชอบมากๆนะคะบทสรุปที่เราคิดว่าเล่มเนี้ยให้กับเราได้ดีอะคือสุดท้ายแล้วอะ การที่เราจะหายไปอะมันง่ายมากทุกคนเราอาจจะไปหยิบมีดมาทำร้ายตัวเองหรือว่าเราอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ กินยาแล้วหลับไปเลยมันทำง่ายมากมันแค่เสี้ยววินาทีแต่ว่าการที่เราจะต้องแบบพยายามมีชีวิตอยู่ให้ได้ต่อไปอะเป็นเรื่องยาก แต่ว่าการมีชีวิตมันก็ยังเป็นสิ่งที่เป็นโกในชีวิตของเราอีกอยู่ดีว่าทำยังไงดีให้เราอะรู้สึกว่าเราอะอยากที่จะมีชีวิตต่อไปเรื่อยๆอันเนี้ยคือดีมากๆเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงอาการแพนิคของตัวเองอะจะให้ทุกคนดูในอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะเพราะว่าเรามีการรักษาแล้วก็เราคิดว่าการรักษาอะมันก็ค่อนข้างดีแล้วก็เห็นผล ไหมไม่รู้แต่รู้สึกว่าเราดีขึ้นยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะก็ฝากติดตามคลิปที่เราจะพูดถึงอาการแพนิคของตัวเราเองด้วยเนาะเราจะพูดถึงวิธีการที่ทุกคนอยากที่จะไปรักษาเราจะมาแชร์ในมุมของตอนที่เราพยายามจะรักษาด้วย วิธีต่างๆการเข้าหาคลินิกการไปโรงพยาบาลหรืออะไรแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน เนาะก็ในคลิปนี้นะคะประมาณนี้ละกันเอาเป็นว่าสิ่งที่อยากจะฝากคือเราเข้าใจว่าหลังจากที่เราอ่านหนังสือจบเล่มนี้ การเป็นแพนิคหรือการเป็นซึมเศร้าหรือการเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่ทางใจอ่ะมันไม่มีทางที่จะตัดเนื้อออกไปได้อ่ะมันไม่ได้เหมือนเรามีเนื้อแล้วเป็นก้อนเนื้อแล้วเราตัดมันออกไปแล้วมันจบถูกปะแต่มันคือการที่เรารักษาเพื่อที่สมมติมันคือดอกไม้แล้วมันบานอยู่แบบเนี้ยเราจะรักษายังไงให้อีความบานเนี่ยมันค่อยๆค่อยๆหุบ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 ลงมาแล้วมันก็จะอยู่ในตัวเราแบบเนี้ยไปเรื่อยๆซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าอาการที่มันจะต้อง trigger จนมันออกมาบานได้อีกคือเมื่อไหร่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจว่าอันนี้คือธรรมชาติที่เราเป็นอะเราจะอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขค่ะทุกคน แล้วก็หวังว่าทุกคนดูคลิปนี้นะคะ จะได้ประโยชน์อะไรไปบ้างนะ จากหนังสือเล่มนี้นะ ฝากซื้อไปอ่านกันได้ค่ะ ใช้เวลาไม่นานและมันน่าสนใจมาก ยังไงในคลิปหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงหนังสืออะไรที่มันน่าสนใจอีก ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเป็นแพนิคของตัวเองแยกอีกทีหนึ่งแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ